โอเค อ่ะเดี๋ยวจะให้นักเรียนดูสื่อนะครับให้นักเรียนดูสื่อเกี่ยวกับ การไหลเวียนโลหิต แล้วเมื่อกี้ โอเค มองเห็นจอนะครับ เสียงอะไรไม่ได้ยินเดี๋ยวบอกคุณครูด้วยนะครับต้องช่วยกันดูนะครับ ตั้งใจดูนะครับตั้งใจดู
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน ครูชื่อสุนิสาค่ะ ก่อนอื่นครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยดูคลิปวิดีทัศน์นี้ แล้วนักเรียนบอกครูสิคะว่า นักเรียนสังเกตเห็นอะไร จากวิดีทัศน์ที่นักเรียน
อ่ะนักเรียนมองเห็นอะไรบ้าง นักเรียนมองเห็นอะไรบ้างครับลูก จากภาพที่คุณครู
รถ ขับไปขับมา
เห็นรถขับไปขับมาคนอื่นครับ
สะพานต้นไม้
สะพานลอยค่ะ
สะพานสะพานลอยเห็นอะไรอีกลูก
ตึกคอนโดครับ
เห็นคอนโดเห็นอะไรอีก แค่นี้เหรอ มีไหมมีนอกเหนือจากนี้ไหม
สะพานรถไฟบ่ครู
เออมันคืออะไรอะลูกทั้งหมดทั้งมวลที่เราพูดถึงเนี่ยคืออะไรภาพที่เอามาให้ดู มันคือระบบอะไรลูก
ระบบขับเคลื่อนบ่ครู
ระบบขนส่งครับอ่าเราเรียกมันว่าระบบขนส่ง
อ๋อระบบขนส่ง
นะครับเมือง นะครับเมืองใหญ่ๆเนี่ย มันอยู่ได้ด้วยระบบเขาเรียกอะไรนะ เศรษฐกิจเนาะมีการขนส่งมีการคมนาคมมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีการแลกซื้อขายอะไรเงี้ยนะซึ่งถ้าประเทศไหนเนี่ยเหมือนยุคนี้ลูกสังเกตเลยพอโควิดเข้ามาในประเทศเราเป็นไงฮะเศรษฐกิจเป็นไง ดีหรือแย่
แย่
แย่นะบ้านหนูก็แย่บ้านครูก็แย่เพราะอะไรครับเพราะระบบ
แย่
ระบบเศรษฐกิจมันมันชะงักใช่ไหม อ่าระบบเศรษฐกิจมันชะงักระบบอ่าขนส่งมันก็ชะงักใช่ไหม เหมือนบ้านเราง่ายๆเลยนะนองเนี่ยแต่ก่อนในเครื่องบินเนี่ยนะแอร์เอเชียกับอะไรนะ กับเอ่อนกแอร์ใช่ไหม บินวันหนึ่งโอ้โหไม่รู้กี่เที่ยวต่อกี่เที่ยวตอนนี้เหลือแค่ เอ่อเที่ยวหรือสองเที่ยวเองเห็นไหมฮะ นะ การเปลี่ยนแปลงของเรื่องของโรคระบาดก็มีผลต่อเรื่องของ เขาเรียกว่าระบบขนส่งหรือระบบเศรษฐกิจอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราดูต่อนะครับ
เรียนดูมานักเรียนก็จะเห็นถนนที่มีรถวิ่งเป็นจำนวนมากมายเลยใช่ไหมคะ รถเหล่านี้บางคันก็จะขนส่งคนไปในที่ต่างๆบางคันก็จะขนส่งอาหารหรือข้าวของเครื่องใช้ไปยังบ้านเรือนชุมชนหรือร้านค้า ในการอุปโภคบริโภคเนี่ยอาจจะมีขยะหรือของเสียเกิดขึ้น ซึ่งก็จะถูกรถขนส่งไปกำจัดทิ้ง ระบบขนส่งทำหน้าที่คล้ายกับระบบอวัยวะหนึ่งในร่างกายของเรา นั่นคือระบบหมุนเวียนเลือดค่ะ ระบบหมุนเวียนเลือดจะทำหน้าที่ขนส่งหรือลำเลียงสารต่างๆเช่นสารอาหารแก๊สออกซิเจนไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายและลำเลียงของเสียเช่น แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และของเสียอื่นๆไปกำจัดออกค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าระบบหมุนเวียนเลือดประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และส่วนประกอบเหล่านั้นมีหน้าที่อะไร ค่ะวันนี้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้กันในบทเรียนนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะเรียนกันในวันนี้ครูอยากจะให้นักเรียนทบทวนเรื่องระบบย่อยอาหารซึ่งเป็นเรื่องที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วในระดับประถมศึกษาค่ะ ไปตอบคำถามพร้อมๆกับครูเลยนะคะ คำถามนะคะข้อหนึ่ง สารอาหาร
อ้าว ทบทวนนะครับสารอาหารที่มีขนาดเล็กส่วนใหญ่จะถูกดูดซึมที่บริเวณใดของทางเดินอาหารครับ อันนี้ป ห้า ป หก นี่เรียนละป หก อ่าครูจำได้ตัวชี้วัดอยู่ที่ป หก อ่า ใครตอบได้บ้าง สารอาหารที่มีขนาดเล็กส่วนใหญ่จะถูกดูดซึมบริเวณใด ใครตอบได้บ้างครับตอบครูหน่อยเร็ว
กระเพาะอาหารเปล่าครับ
กระเพาะอาหารเอาคนอื่น ความรู้เดิมนะเนี่ย ดูสิ วีระชัยครับวีระชัยตอบได้ไหมครับลูก ไม่ได้ครับนันทิพร นันทิพรครับ
กระเพาะอาหารบ่คะ
กระเพาะอาหารดูดซึมนะลูกดูดซึมนะ กันนิกา ปูรณียิ้มสงสัยอยากจะตอบแน่เลย <laughs> ปูรณีจะตอบใช่ไหมคะลูก ตอบเร็ว ตอบเร็ว อะไรเอ่ย เดามาก็ได้ไม่เป็นไร ความรู้เดิม คุณครูยังไม่ได้เก็บคะแนน อะไรเอ่ย ตอบได้ไหม ทำไมต้องอายเนี่ย เวลาเล่น TikTok ครูไม่เห็นมีใครอายสักคนหนึ่ง
หลอดอาหาร
อะไรนะลูก อะไรอาหารนะ
หลอดอาหารเปล่า
เออหลอดอาหารเอาคนอื่น
หลอดอาหารค่ะ
อ่าหลอดอาหารคนอื่นนะครับ อ่าสรุปข้อนี้นะครับ บริเวณที่มีการดูดซึมเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ลำไส้เล็กครับ หลอดอาหารเนี่ยเป็นทางผ่านนะครับ ทางผ่านก็จะมีกระเปาะเหมือนกับไอ้ถ้าเรานึกถึงภาพก็เหมือนอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะ เออเหมือนกับไอ้ไส้กรอกอีสานน่ะนะพองพองแคบพองแคบอ่ะนะอันนั้นก็จะมีแบบหลอดอาหารมันจะบีบอาหารลงมาได้นะครับ แล้วก็กระเพาะเนี่ยทำหน้าที่รับแล้วก็ย่อยนะครับ ย่อยลำไส้เล็กเนี่ยก็มีย่อยบางส่วน แต่ว่าจะมีการดูดซึมสารอาหารต่างๆ ที่มีขนาดเล็กนะครับ ส่วนลำไส้ใหญ่นี่ก็พักกากอาหารเพื่อที่ปล่อยออกทางทวารหนักเนาะ
ารที่มีขนาดเล็กส่วนใหญ่จะถูกดูดซึมที่บริเวณใดของทางเดินอาหาร
คุณครูเลื่อนเลยนะครูเฉลยไปแล้ว
อาหารจะถูกย่อยในลำไส้เล็กจนมีขนาดเล็กที่สุด ก เซลล์เม็ด
ต่อไปข้อนี้ สารอาหารส่วนใหญ่จะถูกลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของร่างกายโดยไปกับสิ่งใด สารอาหารเวลามันดูดซึมที่ลำไส้เล็กแล้วอะครับมันจะเอามันจะเอาไปไปเลี้ยงร่างกายมันเอาไปทางไหน มันผ่านทางไหนมันเอาไปทางไหน อืมใครตอบได้บ้างเอาไปทางไหนเอ่ยหนูกินข้าวเสร็จอะหนูมีกำลังวังชาสามารถทำนู่นนี่นั่นได้อะเกิดจากการ
เซลล์เม็ดเลือดครับ
อ่าบางคนบอกเซลล์เม็ดเลือดแล้วบางคนบอกเซลล์เม็ดเลือดคนอื่นนะครับ
เซลล์เม็ดเลือดเซลล์เม็ดเลือดเหมือนกันค่ะ
เซลล์เม็ดเลือดเหมือนกันอ่ะครูเฉลยแล้วกันนะนักเรียนตอบแล้ว สารอาหารส่วนใหญ่นะครับจะถูกลำเลียงไปในเลือดนะไปในเลือดซึ่งในเลือดเองเนี่ยจะมีองค์ประกอบหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงนะครับมีเกล็ดเลือดนะครับมีสารอาหารต่างๆที่ที่อยู่ในน้ำเลือดนะครับ นะครับ เลื่อนเลยนะ อุ้ย
หลังจากที่สารอาหาร ที่ลำเลียงสารอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย
เลือดนะครับ
หลังจากที่สารอาหารถูกดูดซึมที่ผนังด้านในของลำไส้เล็กแล้ว ระบบหมุนเวียนเลือดก็จะก็จะลำเลียงสารอาหารไปยังเซลล์ต่างๆของร่างกาย นักเรียนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าระบบหมุนเวียนเลือดประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ระบบหมุนเวียนเลือดประกอบไปด้วยหัวใจ หลอดเลือด และก็เลือดค่ะ เรามาเรียนเรื่องเลือดกันก่อนนะคะ ครู
อ่ะก่อนอื่นครูถามก่อน นะครับจาก ระบบหมุนเวียนเลือดที่มีอวัยวะที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นหัวใจหลอดเลือดหรือเลือดเนี่ย ให้ครูให้ให้นักเรียนตอบครูนิดนึงว่านักเรียนคิดว่า หัวใจเนี่ยครับมันทำหน้าที่คล้ายอะไรกับเครื่องมือในบ้านบ้าง เออเครื่องมือที่เราใช้อยู่ในบ้าน
เครื่องยนต์ครับ
อ่าคนอื่นเครื่องยนต์อ่ารณกรบอก เครื่องยนต์คนอื่นนะครับลูก มีใครตอบได้บ้างไหม มีไหม เครื่องยนต์นี้ก็มีส่วนใกล้เคียงเนาะเหมือนกันแหละคล้ายๆมีใครตอบได้นอกนอกเหนือจากรณกรที่ตอบอะครับลูก มีไหม นอกจากเครื่องยนต์แล้วอะไรอีกที่อยู่ในบ้านเรา บางบ้านก็อาจจะมีหรือไม่มีเนาะบางบางบ้านเขาไม่ได้ใช้ นักเรียนรู้จักปั๊มน้ำไหมครับลูก
รู้จักครับ
รู้จักไหมเออนะครับก็จะมีการดูดปล่อยใช่ไหม ดูดปล่อยใช่ไหมเครื่องยนต์ก็คล้ายๆกันนะลูกเครื่องยนต์ก็คล้ายๆกันเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ย อ๋อมันดูดน้ำมันเข้าไปเพื่อเข้าไปสู่ระบบอะไรครับระบบขับเคลื่อนใช่ไหมมีลูกสูบมีอะไรพวกนี้ก็จะคล้ายๆกับหัวใจก็จะมีทั้งเอาไปใช้ประโยชน์ในเครื่องยนต์นะครับองค์ประกอบอื่นๆแล้วก็มีของเสียเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เนาะ
เรามาเรียนเรื่องเลือดกันก่อนนะคะ
ดู
ครูอยากจะให้นักเรียนทายสิคะว่า เลือดในร่างกายของมนุษย์ในวัยผู้ใหญ่เนี่ยมีประมาณกี่ลิตรคะ
เลือดมีประมาณกี่ลิตรตอบได้เลยนะลูกเดามาได้เลย
นักเรียนทายถูกไหมคะ เลือดของคนในวัยผู้ใหญ่เนี่ยก็มีอยู่ประมาณห้าลิตรค่ะ ปริมาตรเท่ากับขวดน้ำหนึ่งลิตรห้าใบเลยนะคะ แล้วนักเรียนคิดว่าเลือดประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
นี่คือเลือด
ถ้าเรานำเลือดใส่หลอดทดลองซึ่งมีสารป้องกันการแข็งตัวของเลือด แล้วนำเข้าเครื่องปั่นเหวี่ยงเพื่อแยกให้ตกตะกอน จะเห็นเลือดแยกเป็นสองชั้น โดยชั้นบนจะเป็นของเหลวใสเรียกว่าพลาสมา ส่วนชั้นล่างที่ตกตะกอนอยู่ก้นหลอด จะประกอบด้วย เซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาว และเกล็ดเลือดค่ะ พลาสมาจะมีอยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือด ส่วนเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาว และเกล็ดเลือด จะมีอยู่รวมกันประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือด พลาสมาจะมีน้ำและสารหลายชนิดเป็นส่วนประกอบ เช่น โปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือด แอนติบอดี สารอาหาร ฮอร์โมน ยูเรีย แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ที่อยู่ในรูปไฮโดรเจนคาร์บอเนตไอออน ส่วนเซลล์เม็ดเลือดแดงและเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ย นักเรียนอยากทราบไหมคะ ว่ามีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไร ครูจะให้นักเรียนสังเกตจากสไลด์ถาวรเลือดคน โดยใช้กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงค่ะ
นี่กล้องจุลทรรศน์นะครับ ตอนม หนึ่ง นี้ลูกเรียนมาแล้วนะครับ ส่วนประกอบต่างๆ
เมื่อใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูสไลด์ถาวรของเลือด จะเห็นดังภาพค่ะ ให้นักเรียนสังเกตขนาด จำนวน และรูปร่างลักษณะของเซลล์ในภาพ จากที่นักเรียนสังเกตเห็นเซลล์ในภาพแล้วนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นเซลล์ที่มีขนาด จำนวน และรูปร่างลักษณะแตกต่างกันเป็นสองพวก พวกหนึ่งเป็นเซลล์ที่มีรูปร่างกลม ขนาดเล็ก และมีเป็นจำนวนมาก เรียกว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงค่ะ และอีกพวกหนึ่งเป็นเซลล์ที่มีขนาดใหญ่กว่า และมีจำนวนน้อยกว่า เรียกว่าเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งจะมีนิวเคลียสที่มีรูปร่างต่างๆ และถ้านักเรียนสังเกตให้ดีจะเห็นชิ้นส่วนเล็กๆที่ไม่เป็นเซลล์ เราเรียกชิ้นส่วนนี้ว่าเกล็ดเลือด เซลล์เม็ดเลือดแดงมีรูปร่างกลม แบน ตรงกลางเว้าเข้าหากันทั้งสองด้าน และไม่มีนิวเคลียส ส่วนเซลล์เม็ดเลือดขาวเป็นเซลล์ที่มีนิวเคลียส ซึ่งจะมีหลายชนิด แต่ละชนิดจะมีนิวเคลียสที่มีรูปร่างแตกต่างกัน นักเรียนคงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าเซลล์เม็ดเลือดแดง เซลล์เม็ดเลือดขาว และเกล็ดเลือดน่ะ สร้างจากที่ไหนและมีหน้าที่อย่างไร เซลล์เม็ดเลือดแดงสร้างจากไขกระดูก ซึ่งเซลล์ตอนที่เกิดขึ้นใหม่จะมีนิวเคลียส แต่เมื่อเจริญเต็มที่นิวเคลียสจะสลายไปก่อนที่จะถูกปล่อยเข้าสู่กระแสเลือด เซลล์เม็ดเลือดแดงมีสารที่มีชื่อว่าเฮโมโกลบินเป็นองค์ประกอบ เฮโมโกลบินนี้เป็นสารจำพวกโปรตีน ซึ่งมีธาตุเหล็กเป็นองค์ประกอบ โดยเฮโมโกลบินนี้สามารถจับกับแก๊สออกซิเจน จึงทำให้เซลล์เม็ดเลือดแดงทำหน้าที่ลำเลียงแก๊สออกซิเจน ไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้ มาถึงตรงนี้ครูมีคำถามจะให้นักเรียนช่วยตอบนะคะ เพราะเหตุใดหลังจากบริจาคเลือด แพทย์จึงแนะนำให้รับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบ คำตอบนะคะ การที่แพทย์แนะนำให้รับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กหรือยาเสริมธาตุเหล็ก เพราะธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบของเฮโมโกลบินของเซลล์เม็ดเลือดแดง และจำเป็นต่อการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยมีอายุอยู่ประมาณกี่วัน ค่ะ เซลล์เม็ดเลือดแดงจะมีอายุอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แล้วจะถูกทำลายที่ตับและม้าม โดยไขกระดูกจะสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นการทดแทน ดังนั้นเมื่อเราสูญเสียเลือดไปกับการให้เลือดหรือบริจาคเลือด นักเรียนจึงไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นอันตรายนะคะ เพราะร่างกายจะสูญเสียเลือด ไปปริมาณเล็กน้อยเพียง สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ ซีซี เท่านั้น และไขกระดูกจะสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดงและเกล็ดเลือดขึ้นมาใหม่ทดแทน เรามาดูเซลล์เม็ดเลือดขาวกันบ้างนะคะ เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยสร้างจากไขกระดูกเช่นเดียวกับเซลล์เม็ดเลือดแดง แต่เซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยจะแตกต่างจากเซลล์เม็ดเลือดแดงก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยจะมีนิวเคลียสตลอดชีวิตของเซลล์ เซลล์เม็ดเลือดขาวมีหลายชนิดค่ะ แต่ละชนิดจะมีหน้าที่แตกต่างกัน เช่น บางชนิดจับและทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย บางชนิดสร้างแอนติบอดีซึ่งเป็นสารประเภทโปรตีนทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันโรคหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย เซลล์เม็ดเลือดขาวจะมีจำนวนน้อยกว่าเซลล์เม็ดเลือดแดงมาก แต่เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมหรือเชื้อโรคที่เข้าสู่ร่างกาย เซลล์เม็ดเลือดขาวจะเพิ่มจำนวนขึ้น อายุของเซลล์เม็ดเลือดขาวส่วนใหญ่จะสั้นกว่าเซลล์เม็ดเลือดแดง บางชนิดมีอายุเพียงไม่กี่วันก็จะตายไป มาถึงตรงนี้ครูมีคำถามที่จะถามนักเรียนนะคะ ในการตรวจเลือดบางครั้งแพทย์จะตรวจนับจำนวนเซลล์เม็ดเลือด การตรวจนับจำนวนเซลล์เม็ดเลือดมีความสำคัญต่อการวินิจฉัยโรคอย่างไร คำตอบนะคะ การตรวจนับจำนวนเซลล์เม็ดเลือดเป็นการวินิจฉัยโรคอย่างกว้างๆ เกี่ยวกับสุขภาพของร่างกาย โดยสังเกตจากจำนวนเซลล์ที่นับได้มีมากหรือน้อย เช่น ถ้าจำนวนเซลล์เม็ดเลือดแดงน้อย จะทำให้ร่างกายซีดหรือเป็นโรคโลหิตจาง ส่วนการตรวจนับจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวบางชนิดที่มีมากกว่าปกติ แสดงว่าอาจกำลังป่วยหรือเป็นไข้ หรือมีการอักเสบในบริเวณใดบริเวณหนึ่ง เพราะร่างกายกำลังสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวต่อสู้กับเชื้อโรค เลือดนอกจากจะประกอบไปด้วยเซลล์เม็ดเลือดแดงเซลล์เม็ดเลือดขาวยังจะมีเกล็ดเลือดอีกด้วยนะคะ เกล็ดเลือดเป็นชิ้นส่วนของเซลล์ชนิดหนึ่งที่สร้างในไขกระดูก เกล็ดเลือดไม่มีนิวเคลียสและมีรูปร่างไม่แน่นอน หน้าที่ของเกล็ดเลือดคือช่วยในการแข็งตัวของเลือดทำให้เลือดหยุดไหลเมื่อมีบาดแผล เกล็ดเลือดมีอายุประมาณสิบวันค่ะ นักเรียนได้เรียนเรื่องเกล็ดเลือดไปแล้วนะคะ ครูมีคำถามที่จะตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนค่ะ คำถามนะคะ บุคคลที่มีจำนวนเกล็ดเลือดต่ำกว่าปกติมากๆจะส่งผลต่อร่างกายอย่างไร หลอดเลือดอาร์เทอรี่หลอดเลือดเวน เนี่ยแต่ละชนิดมีหน้าที่อย่างไร หลอดเลือดในร่างกายต่ำกว่าปกติมากๆจะทำให้เลือดแข็งตัวช้ากว่าปกติค่ะ เลือดจะไหลเวียนอยู่ภายในหลอดเลือด หลอดเลือดเป็นส่วนประกอบหนึ่งของระบบหมุนเวียนเลือด แต่ถ้าเราเนี่ยสังเกตผิวหนังบริเวณต่างๆของร่างกายเช่นมือแขนขาหรือเท้าเนี่ย นักเรียนก็จะเห็นหลอดเลือดกระจายอยู่เต็มไปหมด นักเรียนทราบไหมคะว่าหลอดเลือดมีกี่ชนิด และหลอดเลือดเนี่ยแต่ละชนิดมีหน้าที่อย่างไร หลอดเลือดในร่างกายจะแบ่งออกเป็นสามชนิดได้แก่หลอดเลือดอาร์เทอรี่หลอดเลือดเวนและหลอดเลือดฝอยค่ะ หลอดเลือดแต่ละชนิดก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันนะคะ หลอดเลือดอาร์เทอรี่เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจโดยหลอดเลือดอาร์เทอรี่จะแตกแขนงเป็นหลอดเลือดอาร์เทอรี่ที่มีขนาดเล็กลง หรือเรียกว่าหลอดเลือดอาร์เทอรี่ขนาดเล็ก โดยเลือดจากอาร์เทอรี่ขนาดเล็กจะเข้าสู่หลอดเลือดฝอย ซึ่งจะแทรกอยู่ตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย หลอดเลือดฝอยเป็นบริเวณที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊สและสารต่างๆกับเซลล์ หลอดเลือดฝอยจะนำเลือดที่ผ่านจากเนื้อเยื่อกลับเข้าสู่หลอดเลือดเวนขนาดเล็ก ซึ่งจะเชื่อมต่อเป็นหลอดเลือดเวนซึ่งเป็นหลอดเลือดที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และไหลกลับเข้าสู่หัวใจมาถึงตรงนี้ครูมีคำถามที่จะให้นักเรียนลองคิดกันดูนะคะ นักเรียนคิดว่าทิศทางการไหลของเลือดภายในหลอดเลือดอาร์เทอรี่และหลอดเลือดเวนเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ
อ่ะลองลองตอบดูนะครับลองตอบดูใครสามารถตอบได้บ้างว่าทิศทางการไหลของเลือดนะครับภายในหลอดเลือด artery และหลอดเลือด vein เนี่ยเหมือนหรือต่างกันอย่างไร รณกรตอบได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ลองลองเดาก็ได้ลูกเดี๋ยวเพิ่งตอบว่าไม่ได้ เออ artery เนี่ยมันเป็นหลอดเลือดหลอดเลือดที่ไหลจากไหนไปไหนนะ ที่ลูกดูมาเมื่อกี้ ไหลจากไหนไปไหน ย้อนกลับไปดูอ่ะย้อนกลับไปดู ย้อนกลับไปดูนิดนึง ลูกจะเห็นว่า เอ่อ แป๊บหนึ่งนะ อ่า สีแดงนี่ก็คือหลอดเลือด artery ใช่ไหม อ่าต่อไปมันก็จะมีสีดำที่เราเรียกว่าหลอดเลือด vein นะครับ artery นี่ไหลมาจากไหนลูก ไหลมาจาก
หัวใจค่ะ
หัวใจหัวใจไปยัง ส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อให้ร่างกายเนี่ยเราใช้ไง ใช่ไหมครับเพราะมันเป็นเลือดดีอ่ะนะในความ ในความรู้ที่เราพอมีก็คือ ที่ผ่านมาก็คือหลอดเลือดแดงเนี่ยก็คือหลอดเลือดดีอ่ะที่มันมีอากาศมีอาหารมีอะไรครบถ้วนส่งไปยังส่วนต่างๆนะครับที่เราเรียกว่าให้เซลล์ใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นลูกตอนเรียนม หนึ่ง ก็คือเพื่อไปสร้างพลังงานไมโตคอนเดรียสร้างพลังงานให้กับร่างกายในรูปของ เอ ที พี เนี่ย นะครับส่วนเมื่อมันใช้ ใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับใช้ร่างกายหรือเซลล์ใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเลือดเสียถูกไหมฮะ นะครับกลายเป็นเลือดเสียมันก็จะส่งจากเซลล์กลับไปยังอะไรครับ กลับไปยัง หลอดเลือดเวนนะครับ นะกลับไปยังหลอดเลือดเวนเพื่อหลอดเลือดเวนเนี่ยจะส่งไปไหนครับส่งไปยังปอดให้ผ่านการฟอกส่งไปยังไตให้มีการกรองสารพิษหรือสารที่ที่มีที่ไม่มีประโยชน์เอาทิ้งไปอันไหนที่มีประโยชน์ก็เก็บไว้อะไรเงี้ยนะครับหลังจากนั้นก็จะไหลกลับมาสู่ที่หัวใจ นะครับไหลกลับมาสู่หัวใจ แล้วหัวใจก็ทำหน้าที่ต่อนะครับทำหน้าที่ต่อประมาณนั้น
สู่เวนเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ คำตอบนะคะ หลอดเลือดอาร์เทอรี่เป็นหลอดเลือดที่นำเลือดออกจากหัวใจ ส่วนหลอดเลือดเวนเป็นหลอดเลือดที่นำเลือดเข้าสู่หัวใจค่ะ นักเรียนคิดว่าหลอดเลือดที่ทำหน้าที่แตกต่างกัน จะมีโครงสร้างเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ หลอดเลือดอาร์เทอรี่เป็นหลอดเลือดที่มีผนังหนา เพราะมีเนื้อเยื่อหลายชั้น จึงยืดหยุ่นได้ดี สามารถขยายตัวเพื่อรับแรงจากเลือดที่เกิดจากการบีบตัวของหัวใจได้ดี หลอดเลือดอาร์เทอรี่ นำเลือดออกจากหัวใจไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย โดยการบีบตัวของหัวใจ ส่วนหลอดเลือดเวนจะมีผนังบางกว่า และมีความยืดหยุ่นน้อยกว่าหลอดเลือดอาร์เทอรี่ หลอดเลือดเวนนำเลือดกลับเข้าสู่หัวใจได้โดยอาศัยการหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อของร่างกายบริเวณรอบๆหลอดเลือด และลิ้นกั้นที่อยู่ภายในหลอดเลือด ซึ่งจะทำหน้าที่ควบคุมการไหลของเลือดให้ไปในทิศทางเดียว ดังนั้นความดันของเลือดในหลอดเลือดเวนจึงน้อยกว่าในหลอดเลือดอาร์เทอรี่มาก ส่วนหลอดเลือดฝอยมีขนาดเล็กมากและมีผนังบาง ประกอบด้วยเซลล์เพียงชั้นเดียว การแลกเปลี่ยนแก๊สและสารต่างๆ ระหว่างเลือดกับเซลล์